สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่แล้วก็หนูๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ เมื่อวานนี้คณิตศาสตร์ส่งหมดหรือยังเอ่ย ใครยังไม่ได้ส่งตามส่งมาเลยนะคะ วันนี้เป็นเป็นภาษาไทยค่ะ ยังคงอยู่เรื่องเดิมคือบทที่สามเรื่องเพื่อนกันนะคะ คุณครูจะให้น้อยลงนะคะ ไม่ได้มากแต่ผู้ปกครองบางคนบอกว่ามากหน้าแต่มากหน้านี้บางบางทีแล้วเราเขียนไม่ได้มากเลยนะคะ เอาละค่ะ นักเรียนหยิบภาษาพาทีขึ้นมาค่ะ ภาษาพาที นะคะ เสร็จแล้วเปิดไป นะคะ หน้าที่ ยี่สิบหก เอาละค่ะ ทุกคนเปิดไปก่อนนะคะ คุณครูจะรอนะคะ เปิดไปที่หน้า ยี่สิบหก ทุกคนเปิดหาเลยค่ะ เจอหรือยังเอ่ย นะคะะถ้าเจอแล้ว ถ้านักเรียนมอง นะคะ นักเรียนมองคุณครูในจอแล้ว นักเรียนบอกว่าจะมองแต่จอเนี่ยอาจจะไม่ถนัด นักเรียนดูในหนังสือ แล้วพยายามชี้ให้ตรงกับคุณครูนะคะ อ่ะอันดับแรกเราจะอ่านไปพร้อมกันก่อนนะคะ อ่านพยัญชนะ พยัญชนะนี่คุณครูจะเน้นไว้นักเรียนอ่านกขคงถึงฮอนกฮูกทุกวัน ว่างตอนไหนนักเรียนอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังได้เลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาดูว่าวันนี้เรามีพยัญชนะอะไรบ้าง พยัญชนะนะคะ อ่านตามคุณครูก่อนนะคะ ขอ ชอ ถอ ผอ สอ หอ เอาละค่ะ บรรทัดถัดไป งอ ชอ พอ พอ มอ รอ ลอ วอ อ่ะทีนี้อ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง อ่านไปพร้อมกับครูกันเลยนะคะ เราจะอ่านพร้อมกันเลย อ่าเริ่มหนึ่งสองสามเริ่ม ขอ ชอ ถอ ผอ สอ หอ งอ ชอ พอ พอ มอ รอ ลอ วอ รอเรือเราจะกระดกลิ้นนิดหนึ่งนะคะ แต่กระดกไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไม่ค่อยมาฝึกกันนะคะ แต่ลอลิงไม่ต้องนะคะ ถัดไปค่ะ มาดูสระ สระวันนี้คุณครูให้สระอะไรบ้าง ถ้ารูปร่างแบบนี้ อันนี้คือสระเอ ขีดขีดที่หมายความว่าอย่างไรให้นักเรียนสามารถเอาพยัญชนะมาใส่แทนแล้วเราก็จะอ่านเป็นคำได้ แต่ถ้าเกิดสระเอสองตัวอยู่แบบนี้ไม่ใช่สระเอแล้วอ่านว่าสระแอนะคะเอาอ่านตามคุณครูค่ะ สระเออ่านว่าเอ สระเออ่านว่าเอ สระแอ อ่านว่าแอ สระแอ อ่านว่าแอ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าตัวเดียวอ่านว่าเอ สองตัวอ่านว่าแอนะคะ อ่าถัดลงมาค่ะเป็นตัวเลขไทยนะคะให้นักเรียนดูนับจำนวนนับแล้วตรงกับตัวเลขไทยแล้วอ่านว่าอย่างไรนะคะ อ่านับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลขหกไทยอ่านว่า หอโอกอหกอ่าอ่านสิคะ หอโอกอหกอีกครั้งหนึ่ง หอโอกอหก ต่อไปนับ จากหกเพิ่มไก่มาอีกหนึ่งตัวหกแล้วเจ็ดตัวเลขไทยเลขเจ็ด อ่านว่า จอเอดอเจ็ด จอเอดอเจ็ดอีกครั้งหนึ่งจอเอดอเจ็ด ไก่เจ็ดตัวเพิ่มสมาชิกมาอีกหนึ่งตัวเจ็ดแล้วแปดเลขแปดไทยนะคะ อ่านว่า ปอเห็นไหมสองตัวแล้วปอแอดอแปด ปอแอดอแปดอีกครั้งหนึ่ง ปอแอดอแปดนะคะ ต่อไป สมาชิกแปดตัวเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเป็นเก้าตัวนะคะเก้าตัวนะคะ เลขเก้าไทยอ่านว่า กอเอาเกาไม้โทเก้า กอเอาเกาไม้โทเก้า เอกับอาเนี่ยคือสระเอานะคะอีกครั้งหนึ่ง กอเอาเกาไม้โทเก้า จากสมาชิกเก้าตัวเพิ่มอีกหนึ่งตัวเป็นสิบตัว สิบเลขสิบไทยแบบนี้นะคะ อ่านว่า สอ อีบอสิบ สออีบอสิบอีกครั้งหนึ่งสออีบอสิบ หก เจ็ด แปดเก้าสิบ ได้นะคะหนึ่งถึงห้านักเรียนได้แล้วนะคะ ต่อไป มาดูค่ะวันนี้อ่านแจกลูกสักนิดหนึ่งถ้ามีตัวเดียวนี่คือสระเอถ้าสองตัวสระแอเรามาอ่านพร้อมกันนะคะเวลาอ่านเอาพยัญชนะมาก่อนแล้วตามด้วยสระแล้วก็จะกลายเป็นคำนะคะ
แม่หนึ่งล้าน
พยัญชนะสระเวลาอ่านนะคะก็จะได้เป็นคำนะคะ อ้าวชี้ตามกันนะคะพร้อมกันนะคะเริ่มเอากอก่อน กอเอเก ตอเอ เต ปอเอ เป ชอเอเฉ หอเอเห ลอเอ เล วอเอ เว อ่าอ่านพร้อมกับครูอีกครั้งหนึ่งสระเอนะคะ กอเอเก ตอเอ เต ปอเอเป ชอเอเฉ หอเอเห ลอเอ เล วอเอ เว เก เต เป เฉ เห เล เว โอเค ได้แล้วนะคะต่อไปสระแอค่ะถ้ามีสองตัวสระแออย่าลืมนะคะตัวเดียวสระเอสองตัวสระแอ เริ่มพยัญชนะมาก่อนอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ กอเอ เก จอเอ เจ อเอ แอ ชอแอแฉ หอแอ แห พอเอ แพ ลอแอ แล อ้าวทีนี้อ่านพร้อมกับครูเลยนะคะพร้อมกันนะคะอ้าวเริ่ม กอเอ เก จอเอ เจ อเอ เอ ชอเอ เฉ หอเอ เห พอเอ เพ ลอเอ เล เก เจ เอ แฉ แห เพ แล นักเรียนอ่านได้แล้ว พยายามใช้เวลาว่างอ่านด้วยนะคะ เสร็จแล้ววันนี้คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนทั้งหมดสี่หน้านะคะนะคะ อ่านหน้าแรก หน้าห้าสิบสองค่ะ เติมตัวเลขไทย หกถึงสิบ ให้ตรงกับคำอ่าน อันนี้อ่านว่าอะไรลูก หออกกหก ถ้านักเรียนอ่านไม่แน่ใจ นักเรียนไปนับที่รูปภาพก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ นักเรียนก็เขียนเลขหกไทย อันนี้นักเรียนนับได้แล้ว แต่ถ้านักเรียนบอกอ่านออก ไม่ต้องนับก็ได้ จอเอกดอเจ็ดก็เขียนเลขเจ็ดไทยนะคะ ปอแอดอแปดเขียนเลขแปดไทย ทั้งหมดนี้หนึ่งหน้า ต่ออีกหนึ่งหน้าค่ะ อีกหนึ่งหน้าให้นักเรียนเติมตัวเลขไทยให้ตรงกับจำนวนภาพ ดอกไม้ ดอก กี่ดอกนักเรียนนับใส่ ดินสอ แท่ง นักเรียนนับจำนวนดินสอแล้วใส่ตัวเลขไทยลงไป เพื่อน คน งู กี่ตัว กล้วย ผล ใบไม้ ใบ รองเท้า รองเท้านับเป็นคู่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สามคู่ เสื้อ ตัว รถยนต์ คัน นาฬิกา กี่เรือนนะคะ นักเรียนนับ อีกสองหน้าค่ะ ยังไม่หมดนะคะ อีกสองหน้า อีกสองหน้า หน้านี้ให้นักเรียนเติมสระเอ โอ้โห ง่ายมากเลย สระเอมีกี่ตัวนะลูก ตัวเดียว นักเรียนเอาสระเอใส่ลงไปเนี่ยทุกคำแค่นั้นเอง พอเติมลงไปปั๊บ นักเรียนก็อ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะ อย่างเช่นพอนักเรียนเติมไปปั๊บ อ่านให้คุณแม่ฟังเลย กอเอเก อเอเอ จอเอเจ อ่านให้ครบทุกตัวนะคะ หน้านี้ให้นักเรียนเลือกเติมลงไปว่าจะเติมสระเอหรือสระแอ อย่างเช่นทออาทะ ถ้านักเรียนบอกเอาสระแอใส่ลงไป ลอแอแล ทะแล มีไหมทะแล ไม่มี ดังนั้นก็เลือก ถ้านักเรียนบอกเอาสระเอใส่ลงไป ลองสะกดดู ลอเอเล ทะเล โอเค ได้เลย มาดูตรงนี้เป็นภาพอะไร ภาพแตงโม ถ้านักเรียนบอกเอาสระเอใส่ลงไป ตอเองอเตง ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่เปลี่ยนใหม่ ตอแองอแตง นักเรียนก็เติมลงไปนะคะ อ่ะ ทั้งหมดนี้ให้นักเรียนลองฝึกดูนะคะ เดี๋ยวครูบอกหมดเดี๋ยวนักเรียนจะไม่ได้นะคะ ลองคิดดู วันนี้ทั้งหมดมี ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบห้า เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ คุณครูจะรองานของนักเรียนอยู่นะคะ เอาสำหรับวันนี้ครูฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ